สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 13 มีนาคม 2568 นะสำหรับหุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะจะมีให้ชมวันละ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเที่ยงนี้จะออกประมาณเที่ยง ครึ่งนะ เที่ยงครึ่งนะ เลขของช่อง 9 นะครับ ประมาณนี้นะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางก็จะประมาณนี้ให้ได้ผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับประมาณนี้นะจดไปนะครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วลงให้แล้ว มาแล้วนะครับ ครับ2 กับ 3นะครับรอบเที่ยงนะออกเที่ยงครึ่งนะเลขช่อง 9นะครับใครจะนำไปเช่นช่องตลาดก็ได้นะประมาณนี้นะครับมันก็เข้าบ่อยอยู่2 กับ 3นะครับ3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3นะเด่นนะ2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2นะครับเด่นนะครับประมาณนี้นะครับ2 กับ 3ลูดวิ่งที่3เป็นหลักนะ3เป็นหลักนะครับส่วน2ก็เป็นตัวรองหรือใครชอบ2ก็2ไปจับได้นะครับประมาณนี้นะ ชุดวินนะครับ2 3 4 5 6 7 8เลขเรียงกันเลยนะครับ2 3 4 5 6 7 8วินนะครับใครยังไม่รู้จักวินก็ให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะว่าวินทำยังไงวินก็คือจับคู่กันทุกตัวเลยก็หาเด่นมาเลือกเอาครับเด่นได้เด่นตรงกันกับอะไรก็เอามาใส่คัดเอาเฉพาะตัวนั้นมันจะได้ประหยัดชุดนะครับ2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2แบบเนี้ย2 8 8 2เนี่ย3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3อย่างเงี้ยจับทุกตัวนะ4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 5 6 6 5 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 8 8 5นะครับ8 5นะแล้วก็2 3 3 2จับคู่กันทุกตัวเลยนะครับตามนี้นะครับคร่าวๆนะเดี๋ยวก็เข้าใจเองนะครับประมาณนี้นะให้ศึกษาดูแนวทางไปสัก10 ปีก่อน <laughs> เก็บทุนไว้เยอะๆก่อนนี่ <laughs> เก็บทุนไว้เยอะ10 ปีเนี่ยมาใช้ปีเดียวหมดนะ <laughs> รวยขึ้นเยอะเลยนี่ <laughs> ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ ขอบคุณมากนะครับ ดีเอา โชคดีโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ